เอาค่ะท่านผู้ชมก่อนจะไปอัดคลิปแจ้งข่าวถึง FC เนาะ
ครับผม
แม่หรือว่าเจ๊หกสี่พรุ่งนี้ก็เป็นวันจันทร์
ครับ
ค่ะเพิ่นสิให้วันจันทร์นะค่ะ เจ๊หกสี่ค่ะ
J64
ข้าวดีอีกเท่าแม่กทม
ครับ
โทรมาเนาะ
ครับผม โทรมาหาแล้วครับ
ค่ะ แม่เพิ่นพาใส่ติงนะค่ะท่านผู้ชม แม่ว่าพรุ่งนี้จะให้เลขล่างถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสองสำนักนี้เนาะ
โอ้ ครับผม
ค่ะ เอาไปฟัง เสี่ยตี๋กันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ได้รับสายด่วน
ครับ
ค่ะ จากอาจารย์ตีบ่เท่า
แม่น
หรือว่าเสี่ยตี๋บ่
แม่นครับผม
เสี่ยตีเฮียตี
เสีย ครับ
ได้หมดค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะพอตี
รุ่นใหญ่เนาะ
เพราะว่าเพิ่นพิมพ์มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เสี่ยตี๋ที่เถาะเพราะว่าปาดผู้ใหญ่ขนาดเลยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นกว้างขวางความเนาะเฒ่า
โอ้ แม่น ครับผม
ค่ะข้อยเว้าถือว่าเรากว้างขวาง
ออกกว้างๆจักหน่อย <laughs> อย่ากว้างเลย อย่ากว้างแคบ กว้างกว้าง
เอา มันก็เอ่อนั่นของน้ำเชียเนาะ
อืมแม่น เอกลักษณ์
เอกลักษณ์ของน้ำเชีย FC เพิ่นเข้าใจ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าอ่าพ่อตีนี่เพิ่นเพิ่นเคยให้แนวทางน้ำเชียหลายปีแล้วเดะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเสี่ยก็ได้ค่ะ เสี่ยตี๋ค่ะอ่าบัดนี้เพิ่นเลยโทรมาหาน้ำเชียเมื่อวานน้ำเชียไปเอ่อธุระค่ะท่านผู้ชมค่ะเทิงไปส่งของให้ FC เนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยนัดพ่อเพิ่นอ่าคือมื้อนี้ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขล่างเกือบทุกงวดบ่แม่นว่าบ่เคยหลุดค่ะ
ครับ
ถูกหลายก็หลุด
แม่น
ค่ะ อันนี้ฟังจากเพิ่นเว้าเนาะก็สิแม่นอยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะก็สิแม่นอยู่คือจั่ง
จั่งใดก็ไปฟังรายละเอียดนำกันเนาะพ่อสิว่าจั่งใดครับ
อืม ไปเบิ่งกันน่ะค่ะท่านผู้ชมว่าเสี่ยตี๋เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดเพิ่นว่าสิให้เลขล่างเด้เถาะ
ครับ
ค่ะ
ว่าจะให้เม็ดเดียวพร้อม
ขอบ แม่นค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
วางไหนลูก
พ่อสวัสดีครับผม
วางไหน
ครับ
อันน้ำเชี่ยอัดคลิปแล้วเด้อพ่อ
ฮะ
น้ำเชี่ยอัดคลิปแล้วค่ะ สวัสดี FC เด้อพ่อ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
FC ทุกคนเด้อ
พ่อ
ลูกกับลูกน้ำเชียนี่ละเออไปจังไร
เสี่ย เสี่ยตี๋ร้อยล้าน
ก็เลยบอกว่าอย่างเช่นเดี๋ยวนี้ให้กันน่ะฝันว่าเขาจับ จับไปติดคุกนะเนี่ย
ค่ะ
เออฝันว่าติดคุกอ้าวติดคุกแม่บ้านก็เลยบอกว่า เอาเข่าไปกินน้ำ
งวดนี้บ่พ่อ
จากหากระสอบนะงวดนี้เลย
ค่ะ
หากระสอบ แล้ววันนี้ก็เอาไอ้ข้าวหอมมะลิอีกสองถังข้าวยี่สิบห้ากิโลนี่ห้ากระสอบ
อืม
กับข้าวมะลิของบ้านอีกสองถัง น้ำเชียสิวิตีว่าจังได้พ่อก็ดีคิดว่า อืมเข่ามันก็เป็นกระสอบ
ครับ
ก็เลยว่าสี่ห้าสองสี่สองห้าก็ได้แค่นี้ เพราะว่าเที่ยวก้อนกับฝันฝันคือเขามาตีกันก็ตีบังตานี่ ตาแหล่เมื่อได้ศูนย์หกก็ซื้อจะศูนย์หกยังศูนย์เก้าเก้านี่ก็ฝันคือกันพ่ออยู่กับพระพิฆเนศก็เลยฝันจังสี่ตลอด
ค่ะ
อืม
พ่อ อันเขาตีบั้งตาคุ้มตาแหล่คือได้06
ครับ อันบัตรประชาชนมันเก่าศูนย์หกบัตรประชาชนของผู้โดนตีน่ะ
ครับ
โอ
แล้วตำตำรวจก็มาจับพร้อม
้ อืม
ก็เลยปาดหน้าตาจะมาแหลมัดลูกสาวมาเห็นจังได้หรอกแต่บอกตำรวจเนี่ยมาจับตำรวจมาจับได้พ่อบาทพ่อเต้นขึ้นมาพ่อก็เลยไปซื้อซื้อศูนย์หกแหละผู้เป็นอยู่ต่างประเทศนะโอ้ยพ่อหนูไม่ชอบเลย หนูไม่ชอบ พ่อให้แต่เลขตัวเก่า
ค่ะ
เออ ถ้าเลขตัวเก่าถ้าหนูไม่ซื้อนี่นะพ่อก็จะเสียใจมากเลย
อืม
พ่อพ่อเนี่ย อยากให้ได้ตัวนี้แบบนี้แล้วว่าอ่ะงั้นหนูจะซื้อไว้สักห้าสิบใบ ซื้อตัวเดียวเลยนะ
ค่ะ
โอ้
อ่ะบอกเลยว่าเออซื้อก็ซื้อ แล้วอีกคนหนึ่งเขาไปซื้ออยู่โคราชเราก็เลยซื้อตัวเดียวละซื้อออกมาศูนย์หกโอ้ยจังหวะมันแลนมาแล้วใส่คน
โอ้
คนมาหาเต็มเลยนำเชียร์เลยพ่อก็เลยบอกว่าเฮ้ยผ่าตัดมาแล้วมันก็ดีแท้ ดวงถึงมาตลอดตลอดเลย
อืม
ครับ
ผ่าตัดหัวใจค่ะท่านผู้ชม
ก็เลยว่า อืมเขาเนี่ย เป็นกระสอบกระสอบเนี่ยเขายี่หากิโล เป็นเขาพนมรุ้งกิโลละไอ้ไอ้ถุงละยี่สิบห้าหายี่ห้ากิโล
ค่ะ
ผมว่าโอ้ยไปเลยตัวคนมาสนอกไปติดคุกติดคุกที่ใส่น้อสนอกวันนี้เขาเลยมาถามบอกว่าเขานี่เสหุงแบบไหนเฮ็ดจังไดวะนะมันจังสี่มาถึงเรียบร้อยแล้วนี่สิเอาจังไดน้อวะเจ้าของก็อายุเจ็ดสิบเก้าปีเต็ม
อืม อืม
แล้ววันที่ยี่สองสิงหานี่ครบแปดสิบปีเต็มแต่เนี่ยน้ำเชี่ยบอกว่า มันมันคือจังเป็นจังสี่นอเที่ยวนี้มันก็ออกดูเลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพ่อซื้อเพี่อะไรก็ถือเพียวันนี้คือจังบ่มักเอ๊ะเป็นอย่างมามักขาสองสองหาแต่ว่าลูกเต้าสิว่าจังไดไอ้ เก่ามาเชียร์สิว่าจังไดพ่อก็บ่ว่าแต่ว่าพ่อฝันจังซี่ของคนนั่นละเออ
แต่ว่าพ่ออั่นส่วนมากเลขที่ได้มานี่คือเป็นเลขฝันหมดแม่นบ่ค่ะ
เลขของพระพิฆเนศเลขฝันมีแต่เลขฝันทั้งนั้นเลยเพราะถ้าออกปุ๊บก็ฝันเลย
อืม
ออกปุ๊บก็ฝันเลย ฝันจังซี่ทุกงวดทุกงวดเลย
อืม ค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่า มันสิเป็นการทำให้เสียไอ้ภาพพจน์ของทางน้ำเชียกับเก่ามาเชียร์ปะนอเด็กน้อยสองคนเขาแห่งอ่าต้องการข่าวที่ดีๆปัญหาเอาไปทำภาพเสียหาย มันจะเกิดขึ้นยังไงแต่ปนี้ก็ต่ออายุให้พ่อละน้ำเชียคิดว่าจังไหนกับความฝันของพ่อเที่ยวนี้
เขา เขาเจ้าก็บอกเป็นโตเลยเดะพ่อนี่
ไผบอก
อันข้าวสารก็ห้ากิโลเนาะ
อ้าวหาหากิโล
ค่ะ
ข้าวสารนี่ยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้า
เออยี่ยี่สิบห้าก็ส่ำว่าบอกเลขเลยเดะพ่อเข้าพร้อมเลขมันต้องเข้า
ห้ากระสอบ
แม่น
มัน
ปกติ
บัดนี้ก็เขาอีกสองสองถังเนี่ย
นั่น
สองถังเนี่ย ถังละหกกิโลก็เลยว่า เอ๊ะมันคือเป็นอย่างนี้ที่ว่าไปให้เก้ามาเชียร์ครับไอ้น้ำเชียร์บ่นอบัดหาได้เงินไปฝากหลานหน่อยสำหรับเลยคิดจังซี่
สองถัง พ่อ สองถัง ถังละ
ยี่ยี่สิบห้า
บ่มันมีหกว่าหั้นพ่อว่าหก
ถังหกกิโล ถังแบบอาโลถังไอ้ที่เขาหิวนะ
หกกิโลเดะเฒ่า
เพราะว่าเพิ่นเอาใส่เพิ่นเอาใส่ในในถังหกกิโลไว้
อืม
อ่าสองถังแล้วก็สอบเนี่ยห้ากระสอบ จะเลี้ยงกันล่ะห้าสอบกับสองถัง
สอง ห้าหก นั่น
ห้าสอบกับสองถังพ่อตีง่ายๆพ่อก็ตีแบบหลายอย่างนะ
ค่ะ
ทันทีสันสิไปตีอีกหกอีกพ่อว่า เอ๊ะถ้าหกนี่ เอาหกสองห้าหกห้าสองหรือสี่ห้าสองยังสิพ่อมันตีไปยังสิแต่ว่าบ่ถิ่มเลขห้าเออบ่ถิ่มเลขสอง
อืม มันมันเป็นโตออกมาแล้ว
มันมันสิเป็นยังไงก็ขอ
แม่น
ขอปรึกษาทั้งสองคนนั่นล่ะลูกทั้งสองคนว่า
ครับ ตีซอยกันเลยครับ
อ่ามันสิเป็นยังไงอืมถ้าสมมุติว่าพ่อจะซื้ออีกนี่พ่อก็ซื้อได้เพราะว่ากำลังเงินเท่ากับนี้อยู่นะอ่าจะซื้อหลายไปได้ก็ซื้อได้เนาะแต่ว่าบัดนี้ มันสิโชคดี ให้ได้ทั้งลูกทั้งหลานบ่นอให้ FC ทั่วไปเขาได้บ่นอบัดถ้าบ่ได้มันสิเป็นจังไดนอเขาก็คิดจังซี่อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าพ่อบูชาพระพิฆเนศมานี่
อืม
ตลอดกาลมาเลย
แต่ว่าพ่อมักมักมัก อั่น โตใดที่ฝันอยู่ตอนนี้มักคักคักค่ะ ที่ว่าลงทุนกับโตใดค่ะ
ลงทุนอยู่ในนี้มันมีอยู่สองตัว
ตัวใดพ่อ
สองตัวก็คือพ่อว่านี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ ตัวนี้พ่อก็มักเพราะว่าอายุของพ่อมันเจ็ดสิบเก้าปีเต็ม วันที่สองสิงหาจังสิครบแปดสิบปีนะ
ค่ะ เจ็ดเก้า
อ่าแล้วก็ห้าห้าสองสองห้า
ห้าสองสองห้า
เท่านี้แล้ว อืม
อืม
แล้วนี่ครับออกมาแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า ซื้อเลขประจำนะเด้อซื้อเลขประจำไว้แน่ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะซื้อเลขประจำไว้นี่มันจะมาออกดูแท้เลขประจำมันสิบ่หลายตัวหรือ
ค่ะ
เลขประจำ
อืม
เลขประจำ
ก็เลย ก็เลยซื้อประจำเลขประจำมาตั้งแต่เกิดมานั่นแหละลูกสาวเกิดมาให้เลขโชคมาตลอดแต่ซื้อ
ตัวใดพ่อ
เก้าแปดห้าเก้าแปดห้า
เก้าแปดห้า
ซื้อเก้าแปดห้าไว้ไว้งี้ยี่สิบใบ
โอ้
เก้าแปดห้าว่าจังไร
อันพอน้ำเชี่ยกะอ่าสิสรุปกับพอเด้อค่ะท่านผู้ชม หลังจากเพิ่นเว้าความฝันให้ฟัง
ครับผม
เพิ่นตีอ่า452เนาะพ่อค่ะ แล้วก็
ครับ อืม
625หรือว่ากลับเอาค่ะ
ครับ
แล้วก็
อืม
เพิ่นมักเลขเอ่อสองตัวก็คือ52กับ79กลับเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมบนล่างค่ะ
อืม
กับทิมบ่ได้ก็คือเลขประจำเนาะพ่อ
ครับเลขประจำ
ครับ
ก็คือเก้าแปดห้าตัดเอาค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ
อืม
ตัดเอา ถ้าน้ำเชี่ยตัดก็พอนี่ กระดาษ A4 เต็มเลยค่ะนี่เลขเอ่อ
เนี่ย
สองสามสุดนี่
เพิ่นก็สิเล่นแบบนี้แหละครับผมเนาะเก้าแปดห้าเนี่ย
ค่ะ แต่ว่าเก้าแปดหาเพิ่นได้ยี่สิบใบแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อืม
ค่ะ
ได้แล้ว
เอา บัดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อบัดนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ
สุขกายสุขใจอย่าสุขจะจนนะลูกทั้งหมดทั้งปวงทั้งครอบครัวเลย
ครับผมสาธุ
ร่ำรวยเด้อลูก
สาธุ
ครับพ่อ
หลานเด้
ให้
อ
อยู่ดีมีอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อ
พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อพ่อ
ครับสมปรารถนาครับเข้ามาเชียร์มาเชียร์นำเด้อลูกหลานเลย
ค่ะพ่อ
ครับ
เออ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมเอ่อเฮียตีหรือว่าพ่อตีนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ นี่อายุเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่79นี่ ค่ะ นี่คือความฝันเพิ่นเอ่อ
แปลออกมาเนาะ
แปลออกมาค่ะ
ครับ
ตามตามโตเลยค่ะท่านผู้ชมเขา4กิโล5กิโลจังซี่เนาะ
ครับ
ค่ะสองถุงจังซี่ค่ะท่านผู้ชม
เย็บหาโลสิครับ
ค่ะ นี่ค่ะหกถังอิหยังบ่เฒ่าที่เพิ่นว่าเนี่ย
แม่น ทั้งทั้งหกโลอย่างนี้นะครับ
ค่ะโอ้ฝันเห็นเขาสิบ่เข้าอยู่บ่เฒ่า
แม่นสองคู่นี่เนาะ
แต่ว่า เอ่อเพิ่นมัก52เด้อค่ะท่านผู้ชม52 โตมากเพิ่นตัดเอาค่ะนี่ เลขฝัน เลขใบนี่นี่เอ่อเลขสามตัวนี้เพิ่นได้ยี่สิบใบแล้ว
แม่นเป็นเลขเพิ่นต้องซื้อประจำอยู่แล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
เลขอ่ามากับดวงของเพิ่นครับผม
นี่ลอกออกได้เนี่ย
เก้าแปด
นี่
แปดห้าเก้าห้านี่แม่นหมดเลย
ค่ะลอกออกก็คือเก้าแปดกับเก้าห้าอยู่ในนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสี่ห้าสองหกสองห้าเพิ่นมักนี่ค่ะห้าสองสองห้าอันนี้คืออายุเพิ่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เลขประจำเพิ่นก็คือเก้าแปดห้าค่ะโอ้เพิ่นอยู่กับน้ำเชียอดุลเลยเด้
แม่น
ค่ะเฮียตี เพิ่นถือแตะเลขฝันเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นถือแตะเลขฝันค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็แนมอยู่ทางหลังอยู่เนาะว่า
ค่ะ
ถึงเพิ่นจะบ่ติดต่อมา
แม่น
หลายๆเซียนหลายๆผู้หลักผู้ใหญ่
อืมผู้ผู้เก่าเราที่ว่าอยู่ข้างหลังแม่เฒ่า
ครับ
ตั้งแต่สมัยเราตั้งช่องนี่พ่อนี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะน้ำเชี่ยมานั่งคิดเพิ่นโทรมาหาเมื่อวาน
แม่น
โอ้แม่นอีหลีป๊าดเพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปาค่ะท่านผู้ชมผู้ใหญ่ค่ะ
ครับ
เพิ่นเป็นเลขฝันเนาะค่ะก็ได้เห็นกันแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขอบคุณ FC ที่เอ่อเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาขอบคุณเซียนอาจารย์ทุกท่านเนาะค่ะบ่ว่าจะปู่พร้อมกับขอบพระคุณหลายๆเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เลขเข้าเลขบ่เข้าเพิ่นก็ยังอยู่กับน้ำเชียกับเก่ามาเชียค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ เอางวดนี้ก็อยากให้ถูกเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมดวงไผดวงมันเนาะเลขก็เลยค่ะ
ครับ
น้ำเชีย <laughs> สูงคือกันกับเก่ามาเชียค่ะ
แม่น
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเส้นเคยเด้อค่ะ
ครับ
ขายความสวยความงามค่ะ ให้แม่ FC นะคะท่านผู้ชมรับ FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจเด้อค่ะทักไลน์มาได้เด้อค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อค่ะ ที่เพิ่นกลับขึ้นมาอุดหนุน
ครับ
เออรอบสองรอบสามค่ะท่านผู้ชมค่ะ รอบสองรอบสามค่ะอ่าส่วนมากตอนนี้ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มค่ะ เซรั่มเฮ็ดให้หน้าบ่เหี่ยวบ่แห้งเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้เต่งตึงค่ะ นี่ค่ะ ซึมง่ายเนาะเฒ่า
แม่นซึมง่ายแล้วก็
ค่ะ
นุ่มครับพี่น้องเนาะ
นุ่มค่ะ
ผิวเนียนดี
แบบว่าให้หน้าตึงค่ะท่านผู้ชมให้หน้าตึง
ครับ
แต่ว่ากระปุกเดียวกะจั่งใดล่ะค่ะท่านผู้ชมมันก็ไวไปเนาะ
แม่น
ค่ะเฮ็ดให้หน้าเราเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชะลอความเหี่ยวค่ะไผก็บ่อยากเหี่ยวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็
ตามไว้
ตามวัยถ้าเรามีครีมหรือว่าอันใดก็ช่างเฮ็ดให้เราชะลอความแก่เราก็สามารถเฮ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะ ต้องเฮ็ดล่ะค่ะท่านผู้ชมไผก็บ่อยากเอาผู้ให้เนาะค่ะ
ครับ
เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแพ็คคู่ขายดีสบู่ค่ะ สบู่หน้าขาวค่ะเฮ็ดให้กระจ่างใสแล้วก็หน้าเป็นฝ้าก็ให้จางออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ แป้งตลับกันแดดนี่ค่ะสามอย่างนี่ขายดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณ FC แม่ FC ที่เพิ่นกลับขึ้นมา
ครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆเลยครับ
เอ่ออุดหนุนเนาะค่ะ
แม่น
รอบสองรอบสามค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับ
เอาพอ FC กะอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะ นี่ค่ะเซรั่มน้ำหอมถืกเลขคือบ่ถืกเลขกะซื้อให้เมียเนี่ยค่ะ เมียจะได้หอมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ก็ฝากถึงพอ FC เด้อค่ะ <laughs> ค่ะ เอานี่ค่ะ เนื้อเจลค่ะ เนื้อเจล
ครับเซรั่มน้ำหอมกลิ่นกุหลาบครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
ครีมทาผิวค่ะฝากถึงพอ FC ซื้อให้เมียเนี่ย เมียจะได้ดีใจค่ะ เพิ่นจะได้กินหอมเนาะค่ะ
แม่น
เอาทักไลน์เข้ามาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ค่ะ
สี่เจ็ดสี่ ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ